ชีวิตในกัลยา เจริญทำสำนึกนดีค่ะพบกับรายการชีวิตนอกกล่องของทางบ้านลาดอีกครั้งนะคะหนูเด็กหญิงแสงสีสเพนค่ะวันนี้มาทําหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ,ะเจริญนคขาน้องบัวเจเน่ทำค่ะพี่ก้วย,ยหนูเชื่อเด็กหญิง,งแบบเ่ะชมทนะคะเดี่ยวชั้นตอนหนูค่ะนนี้มาทาหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะน้องบัวจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรเหรอคะจะพาท่านผู้ชมไปร้องเพลงกันค่ะ ให้ใครฟังเหรอคะหลวงปู่ค่ะหลวงปู่ชื่ออะไรเหรอคะหลวงปู่โพธิลักษ์ค่ะทำไมต้องไปร้องเพลงให้หลวงปู่ฟังเหรอคะเพราะหลวงปู่จะได้มีความสุขไหมคะพี่กล้วยพี่กล้วยรักหลวงปู่ไหมคะรักสิคะอ่านแล้วเราไปกันท่านผู้ชมไปกันค่ะดึงดึงดึง ไปรอกตุ๊กกอย่างสงบถ้าใครไม่สงบคุณจะจับโยลงจากบนเลยคุณให้สิงพัตุธาเลยไม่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 อะไรให้ไปเลนแล้วตรงทุกคนเดินสำรวมไปตามไปตามไป

Are you ready? Yeah. Are you ready? Yes! Let's going to do Very smart. Very smart. what can. water. ฝ่ายหนึ่งที่เป็นรีวิวอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนร้องดิวข้าดใช่ครับแต่ข้าเขาแต่งข้าครับรีวิวจะแปลความหมายของเพลงตามข้าจริงรีวิวจะทำความหมายตามตามเนื้อเพลงที่หล่อรััวนนี้ก รับล้อไครนักล้อควอ่ะน,นี้กลุ่มล้อนะกลุ่มวิวจะทำ่าแปลงปลาไหลของท่านเย้ Are you ready

ขอบคุณอยู่ next time เจอกันใหม่ที่นี่โอกาสหน้ารุ่น Next Star รอบการหน้ารอบกันโอกาสหน้าไอ้ภูไปไหนเนี่ยป่วยค่ะป่วยเป็นไข้ค่ะโอ้เป็นระดับสองวันแล้วันนี้ดีขึ้นระค่ะแต่ว่ายังยังให้เว้นระยะห่างอ๋อระวังระวังกันแต่ท าเตรียมกหน้าเตรียมค่ะครับค่ะครับก้าวขึ้นาิธีการค่ะขอบคุณมากอันนี้ท่าปีคอกัน สอรอบชอบกินไหมชอบกินไหมนึกว่าหนูชอบกินเ <c ười> ออนี่ปองเยี่ยมปองเยี่ยมชื่อหนูชื่อเนี่ยปองเยี่ยม อาทีมเด็กลงไปก่อนอไปเร็วเดีเ๋ยวก็จะทิ้งไว้บนนี้แล้วเนี่ยใส่สิงงงงส่งก่อนแทนคานเป็นกระดูกสะะันล้ ้องชาติไทยจะเรื่องอำนาจ่อไทยเป็นชาติกาศิกรมลับสิกองแทงคันเป็นกระดูกสั้าหลังของชาติไทยจะเรื่องอำนาจ่อไทยเป็นชาติกาศิกรกมวันนี้พี่ก็จะพานอบมาทําอะไรคะปิ้งข้าวโป่งก,กันคะ่ะท <ำ S 1> ํายังไงคะก็ก็ทามาจากข้าวเหนียวคะ่ะแล้วปิ้งยังไงคะก็ใช้ไม้ไผ่นั่นแหละค่ะกลับด้านกลับด้านเดี๋ยวมันก็จะ แบนแบนๆกับกรอบให้เรากินได้แล้วพี่กล้วยปิ้งเป็นไหมคะปิ้งเป็นสิแล้วน้องบัวล่ะปิ้งเป็นกินเป็นค่ะอร่อยไหมอร่อยค่ะถ้างั้นพวกเราไปกันไปปินข้าวกลุ้งกันท่านผู้ชมไปด้วยกันค่ะต้องแข็งกำลางทองฉาบไข่เจียวเลือดอันนันเขาไข่เป็นเจ้เจากินกัน ใครยังไม่ได้ฝึกมาดินสอมาเลยมาฝึกดินสอมาต่างหากให้ใกล้ใกล้ไฟหน่อยแล้วปะตุเพราะ่าซอนมันเรมตบตบอู้ดงติ้วสี่มีหน้าตาด้วยสุดยอดมนุษย์อวกาศติ้วไม่เอาจังหวน น้ำบัวได้แล้วน้ำบัวสุกแล้วนะเนี่ยสุกแล้วสุกทุกบ้านเลยสุกแล้วเอาลองชิมของกงงขอตัวเองก่อนอ่ะให้พี่พี่ให้พี่ดินสอบ้างอ่ะหนูชิมของตัวเองก่อนเดี๋ยวเธอให้หน่อยเดี๋เติมอ่าโชว์อ่าโชว์เจ้าของโชว์เดี๋ยวมันเย็นเย็นเลยค่ะเอาไม้มาสุกแล้วมันไหม้แล้วเดี๋ยวจะปิ้งไปถึงไหนเอออ่าดินสอต่อ วิธีปิปป้งเอาไว้ยี้แล้วก็วางวางแล้วก็ค่อยกลบับจับจับตรงนี้จับตรงปลายนี่อร่อยไหมคะอร่อยไหนทำท่าทำท่าอร่อยจิโชว์ <c oughs> อ่าเรียกลวงปูเลยเรียกลวงปูลวงปูมาก อาเดี๋ยวให้หลวงปู่นั่งเฮ้ยเเอาเนี่ยเนี่นี่ยเนี่ยเนี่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 สำรวมหน่อยลูกมามามาเดี๋ยวกราบหลวงปู่ก่อนให้กรจ้าจับไปหน่อยพี่สาวอ่ามากราบหลวงปู่ก่อนมากราบหลวงปู่ก่อนนึ่งอะจับเด็ เอามากราบหลวงปู่ก่อนไอซะเตรียมเอาของบัวไงของบัวไง <c oughs> แล้วอันไหนของบัวละลูกอันไหนของบัวอ่างบัวอ <pi> ่างบัวของบัวปิ้งปิ้งใหม่ๆอันเป่าลดโอ้โหไน่มนเลียบไม่ใช่กราวโองนี่ข้าวเคยกินได้กินได้เลยโอ้โหสวัยกันแบบนี้เลยนะฮีโร่ฮีโร่เตอ่ะ

ก็โดอทำเป็นทำปิ้งกระโปงทิงไฟเแท้ล่ะเป็นพวกนี้ยาดนะแอบปิ้งไฟเลยดีอ่ะนนีไม่ินหอถ้าเกิดแอบแล้วมันจะมีพี่รุ้นเออ ใครล่ะทำ <phin> ให้จะแกล้งไอ้นี่ <reco Christ. S 1> ให้ไอ้แต่ไอ้มือให้ขับเขามีขายค่ะเขามีขายค่ะคขาขายเป็นชุดเลยค่ะคนนี้คนนี้คนนี้ปิ้งเก่งค่ะคนนี้มืออาชีพอ่าไปสาธิตหน่อยลูกไปสาธิตหน่อยอ่าเปียกเปียกให้ให้ป่องเอี้ยมทําให้ดูอ่าฮีโร่ฮีโร่สติลแมนสติลแมนลูกก่อนสติลแมน อาติวแมนลูกก่อนติวแมนลุกก่อนติวแมนเลยเนี่ยอเี่ยนเปลียนเปเปลียนครับเปลียนเปลี่ยนให้ให้้ต่องเอี้ยมปิงหน่อยเปลี่ยนอ้าวเห็นไหมหลดเลยเปลียนครับเปลียนให้ใหอ่าดูลูกก่อนดูลูกก่อนอ่าละินกินรอแป๊บรอแป๊บ อ่านั่งลงอ่ามาเรียกป้านิ่มเลยป้านิ่มมาป้านิ่มมากินกันคือได้ยังได้ครับปูคุณดินสองเนี่ยเนี่ยนี่ดูดูดูของของปังเอี้ยงเขาเขาปิ้งเขาปิ้งจะเขาจะปิ้งใหญ่อ่าปังเอี้ยมอวดหลวงปู่หน่อยสิว่าหนูปิ้งเก่ง สอนทำได้ได้แล้วลูกพอชมนายร้อนเลยตอนนี้ตุกมีคู่แข่งแล้วตุ้ยังไม่ใช่มืออาชีพเขาเขาเอืออาชีพเราไม่ใช่มืออาชีพมันต้องดันแสนดีจออแล้วขอำกุ๊ดดี้ว่าโอเคน้องกัวได้ละโอ้ย ลุงปู่ติดคอแล้วแน่ลุงลุงปู่ลุงปู่ฝืดคอยังเปิดให้มันแน่นด้วยมันจะจบแล้วอันนี้มันยังไม่แห้งไฟแรงครับไฟใครจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้วเหมือนเวลาคนท้องตั้งแต่พี่เขารับให้ลูกพี่เขารับให้พู่ชายพี่ชายพี่แมเบื่องี้ก็ได้ครูตู้มันไม่มีไฟแล้ว าปล่อยได้โอเคข้างบนนี้อย่าลงไปทุกขวัวโอเคหน้าปิอ่ะกินหนูกินเองเลยลูกไม่ต้องกินได้เลยกินได้เลยจะปิ้งใช่ไหมอ่ะมาเลยอะมันร้อนเดีหนูมาตรงนี้อ่ะนายนายให้พี่ให้พี่อิ่มตุกร้อนร้อนร้อนบัวมันสุกแล้วลูกไม่แล้วควันขึ้นแล้วดำมิ้นหมีแล้วให้่อพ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 ูดทดลอง หนูทดลองกินของลูกสังดำคาร์บอนบอกพ่อคาร์บอนเยอะเออยกยกขึ้นให้มันคองเอออันนี้อันนี้คุณมลเขาซื้อมาเขาทำไม่รู้ไม่รู้ข้าวมาจากไหนมาจากเชิงไหม่ไม่ใช่อ่ะคนเหนือเขามีคำว่าเขาเก็บป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขยะขึ้นมาหนึ่งกต้องถามท่านแสนดีหน่ย ข้าเกี๊ยวเขเกี๊ยวเหมือนกันเลยครับบางกว่านี้นะคุณใช่ layers, อันน uh, ั้นของเขาจะใช้ทอดที่มันบางเฉียบเลยแล้วทอดฟูเขาเรียกข้าวควบเขาควบเขาควบใครที่ตอนนั้นเคยลูกค้าเรามาให้เป็นบางๆเวลาทอดแล้วมันจะฟูขึ้นมาอันนั้นเขาทอดอีกอย่างเป็นบางๆคล้ายๆข้าวเกี๊ยวแต่ว่าเข้าใช้ทอดเขาไม่ปิ้งมันเหมือนคล้ายๆแป้งเหมือนแป้งเป็นทอดนั่นเขาเรียกอะไรข้าวเกี๊ยวอะไรข้าวเกี๊ยวเหมือนกัน มันมีประเภทมาเอาไปทอดในน้ำมันนี่แด้เราไม่เอาความไหนะชิมหน่อยเดือดปลายมันยังไม่สุกเท่าไหร่มันอุล้ยมันยังไม่พองอ้าวเยี่ยมก็เก่งอันนั้นไปมันมเก็บวิ่งอันนั้นก็เก็บทอดนะที่มันใส่ถุกนะใช่ทอดทอดน้ำมันใส่อะไรเยอะเลยเนอะนี่ค่ะพวกเราที่พวกเราทำก็เขาเก็บมันเขาเก็บปักทองอ่ะเอาเอยี่ยมเยี่ยม ลงปูไปแล้วอาปูไปแไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี่อไ,ได้กๆกราบกราบปลุงปูกันโค้ดปูจไปแล้วล่ำลาอ่าขอบคุณค่ะเดี๋ยวต้องไปหาวิธีทำไ,ไ,ไปฝึกมันมียางหล่นลงไปแน่เลยเนี่ย <im itation> มันเกะยางยางมันหล่นแลวยกขึ้นก่อนยกขึ้นกงินง <im itation> ในสนอน่อันนู้นอันนู้นอันนี้ไม่มีคิ้วคิ้วอ่ะมันไปแล้วมันละลายหมดแล้วละลายหมดแล้วอ่ะปิ้งไปเป็นยงไงบ้าง,งน้องบัวกินข้าวโป่งอร่อยไหมอ่าอินทรียมานี่อิกทมันนี่ อิมสุกแนะนำตัวให้ท่านผว้ชมรู้จักหน่อยสิะแจเรญทำค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอิมสุกเสนีวงในอายุทยาค่ะวันนี้จะมารายงานตัวค่ะกิมสุกกินข้าวบงอร่อยไหมอร่อยค่ะกินไปกี่แผ่นแล้วไม่รู้ค่ะรับพี่กินเป็นไหมกินเป็นค่ะแล้วกินเองอร่อยไหมอร่อยค่ะ งันวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าเวลาห้าโมงเย็นนะคะ,จะเจรเินทาสัมมนาดีค่ะบ๊ายบายออกจากชีวิตในกาลําทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง